สบายด
แจ้งแจ้งี
สบายดีพี่น้องบ่แพงหน้าหลายเนาะ <laughs> ไถกลางเว้นไถถึงกลางเว้นไถถึงกลางคืนน้องมาไถซอยมื้อนี้หลานพี่น้องหลานมาไถซอยไถกลางคืนก็ได้ไต่ไปโคมใส่เลยพี่น้องกลางเว้นอย่ามันแดดอย่ามันนั่นเลยเอาไถถึงกลางเว้นถึงกลางคืนเลยพี่น้องหลานชายมาไถซอยขอบใจหลายๆน้องเล่มาไถนาซอยบ่าวแพงเดี๋ยวเอาต่อกันพี่น้องเดือนกำลังขึ้นหน้าหลายพี่น้องเอ้ยไถแต่กลางเว้นก็ยันบ่แล้วไถทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนบ่มีไผอยากมาเป็นลูกไผ่เนี่ยบ่เนาะหน้าหลายๆแนวนี่ยันแต่ขี้คร้านเฮ็ดนาคุณพ่อบ่แพงจังบ่ได้เมียหน้าหลายเขายันหน้า
กลางเว้นฮ้อนแดดเนาะก็เลยไถกลางคืน
<laughs> กลางเว้นฮ้อนแดดเลยไถกลางคืนไถทั้งกลางเว้นกลางคืนพี่น้องกลางเว้นก็ไถกลางคืนก็ไถไถก็บ่เฮิงดอกเดี๋ยวก็ขึ้นไปพักผ่อนบุกหลายพี่น้องบ่ไหวปวดกระต้นกระโตตื่นยามมื้อเช้าลุกเกือบบ่ได้ปวดเบิดขาเบิดแข้งพี่น้องเอ้ยเจ็บเบิดกระดูกกระเดี่ยวหน้าหลายบัดไถก็บ่มีตา
ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ
ออกกำลังกายไปในโตหลานชายมาไถซอย
ต่อไม่เลยนะ
เออต่อไม้เดี๋ยวหาเยี่ยงแมงจีนายมือขัวน้ำบ่เนาะทั้งไถนาทั้งจับแมงจีนายหามึงก่อนพี่น้องสิพ่อได้ขัวอยู่บ่หน้าลายกันแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดผัดบ่ได้กินต้องขยันพี่น้องเอ้ยต้องขยัน ไผว่างก็หมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอ ไถนาซอยบ่าวแพงแหน่ ไถจักสี่ห้าไร่บ่าวแพงก็ขึ้นไปพักผ่อนแล้วพี่น้องบ่ไหวบ่ไหว ดีแต่ว่ารถไถมันไถง่ายพี่น้อง มันบ่ซิ่ง เหยียบรถหำ เหยียบขึ้นรถข้างนี่ มันบ่ปีนดอก <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เดือนกำลังขึ้นพี่น้องโอ้ โห กล้องบ่แพงมั่วบ่หรือเป็นแนวใด ไถกลางคืน ไถถึงกลางเว็นกลางคืน บางเทื่อก็บ่ได้ค่อยลงคลิปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี เบิดทุกๆคน บ่แพงก็บุกหนัก บุกหนักเลย ดีแต่ว่ามันรถไถไถง่าย ตักตักตักมันบ่ซิ่งพี่น้อง หามึงแมงจีนาย
แจ้งแจ้ง
สู้ๆแจ้งแจ้งว่าซั่นน้องหลานชายว่าแจ้งว่าซั่น <laughs> โอ้ยไปไถต้นถึงแจ้งกลางเว้นกับเบิดมื้อกลางคืนกับเบิดคืนสิตายเอาซะซื่อๆแหล้วพี่น้องบ่คุ้มบ่คุ้ม อยากแล้วไว้พี่น้องเอ้ย ไผไผนาบ่หลาย <laughs> บ่เข้าใจดอกพี่น้อง จักหน่อยแล่นทงนั้นแล่นทงนี้ ยันบ่ทัน จักหน่อยฝนตกมาผัดสิไปดำนาทงนั้นก่อนพี่น้อง ก็ นาทงนั้นผัด ทางนี้หุดบ่ทันไถ กลับมาสิทั้งไถหุดสิทั้งไถดำ มันก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาก็มีความสุขเนาะโอ้ อืม ครบต่อ <laughs> อืม ทำไมพี่น้องเอ้ยน้องข่อยเตะใหม่ละ ต่อพี่น้องต่อจูดใหม่บ่เบิด
บ่ฮ้อนแดดเด้ไถนากลางคืนเนาะ
แม่นบ่ฮ้อนแดด อืม เจิด ไปเรื่อยๆ อืม ตีโค้งเลย โคมต่อ โอ้ยังมีต่อเสยเนาะ นี่ ตำเนี่ยใส่คู่ออกลูกพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องบ่แพงก็สิขอปิดคลิป ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามขอบใจหลานชายเละๆหลายๆหลานชายเล ไถนาซอยบ่แพงมื้อนี้ บ่าวแสงนอน เมื่อยแฮงพี่น้องกลางเว็นนี่โมงเว็นนี่ก็นำ ไถ กำฮอนี่ก็ขอปิดคลิปเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งไทยนำเบิดสุผู้สุคน สบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง